บังคับตัวเองฝึกตัวเอง เราบ่ไปบังคับให้เธอได้ได้ว่าบังคับให้มาอยู่ลมหายใจนี่นะ เธอได้บังคับมันเองนะ พวกเธอต้องบังคับตัวเอง บังคับ ให้มันมารู้ลมหายใจ บ่ให้มันหนีไปคิดอย่างอื่น เดี๋ยวนี้พวกเธอยังบ่รู้ว่าตัวใดเป็นตัวใด ตัวใดไปบังคับตัวใด เธอบ่รู้ ยังบ่ทันมีปัญญา ยังบ่ทันได้เกิดปัญญา ยังเป็นหมาอยู่ เด้อ คันเป็นคนที่มีปัญญากว่านี้ ปล่อยออกจากนี้ไปปุ๊บลืมเลย คำเว้าของพระ ของครูบาอาจารย์ผู้สอน แต่ปานนั้นก็ยัง แต่นั่งอยู่นี่มันก็ยังสิบ่เอาอยู่แหม ยังบ่คิดอยู่ ยังบ่เฮ็ดตามอยู่แหม แล้วต้องปล่อยไปแล้วมันสิไปเหลือหยัง มันก็หลุดไปนำเล่นหมดน่ะ พู้น มันแล่นไปอยู่เล่นพู้น อยากเล่นพู้น อยากสนุกสนานพู้น บ่อยากเฮ็ดอิหยังเลย อยากเล่นอย่างเดียวสนุกคักกับอยากกิน มีแค่นั้น นี่แหละคือนิสัยหมา เล่นกับกิน หมาก็เป็นแค่นั้น เขาบ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นเป็น เบิ่งติล่ะบักสองตัวนี่ มันเฮ็ดหยังเป็น มันเฮ็ดหยังให้หมู่เจ้าได้
วางเล่นถิ่มไว้เบิด เดี๋ยวนี้ตั้งสติตั้งใจบ่ดูลมอย่างเดียว ทุกสิ่งอย่างวางถิ่มให้เบิดในขณะยี่สิบ สิบนาที วางออกให้เบิดเลย บ่ต้องอยากได้หยัง บ่ต้องเอาหยัง บ่ต้องเอาเล่น บ่ต้องเอา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งสิ้น ดีก็บ่เอา ร้ายก็บ่เอา ม่วนก็บ่เอา เล่นก็บ่เอา วางถิ่มในขณะสิบนาทีเอาเจ้าของให้ได้ ให้เอาแค่สิบนาที วางให้เบิด เอาจิตตั้งไว้ในลม นั่นคือลักษณะการนั่งสมาธิที่ถูกต้อง วางให้เบิดเบิด ทิ่มให้เบิดเบิด เอาบุญอันมาก บุญหลายกันนี่ล่ะ สิบนาทีแค่สิบนาทีนี่ล่ะ ได้บุญอันมากเลยวางถิ่มทั้งโลกให้เบิด ทวนออกจากโลก เพิ่นเอิ้นทวนกระแส ทวนออกมา มาอยู่ในโลกของธรรมะ วางให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
โลกุตระเพิ่นเอิ้นน่ะ
ทิ่มให้เบิด
ออกจากโลกี
ทิ่มมันเลย ออกจากโลกมนุษย์ เขาเอิ้น
โลกมนุษย์ภาษาบ้านเฮา
โลกมนุษย์ภาษาบ้านเฮา ภาษาธรรมะเอิ้นโลกโลกียะ โลกียะ โลกียะ ให้มาเป็นอริยะ บุคคล อริยะความประเสริฐ ประเสริฐคือการทำได้ ผู้ใดเฮ็ดแบบนี้ได้ ผู้ใดวางถิ่มในเบิดมาอยู่ลมอะ เป็นผู้ประเสริฐ นี่ละประเสริฐ ประเสริฐคือเฮ็ดได้ทำได้น่ะ วางออก วางออกให้เบิด เอาจิตมารู้ลม มือเทิงมือมีจิตรู้ลมจักเที่ย ถ้าอย่างความเพียรอันสูงยิ่ง ฝึกใหม่ๆก็มีเช้า เที่ยง เย็น แค่นั้น นี่คือการฝึก ฝึกอะมันยากยาก ฝึกได้แล้วมันง่ายง่าย ตอนมันยากนี่ก็อดเอาทนเอา ตอนมันยากนี่ล่ะ มันยากตอนนี้ล่ะ บัดเข้าได้แล้ว โอ้ย สวรรค์เห็น เบิดเลยอยู่ในสวรรค์ตลอด บ่มีนรกมาปนมาแกมเลย ออกจากสวรรค์ได้แล้วยิ่งประเสริฐกว่าเก่า หลุดจากสวรรค์ไปแล้วบ่เอาฮอดสวรรค์ คักกว่าเก่าไปอีก ฝึกเอาแค่นั้น บ่ลำบาก มาอยู่ลมตาก็บ่ลำบาก หูก็บ่ลำบาก กายบ่ลำบากจักหม่องคันอยู่ลมอ่ะ สำบายสำบาย ฝึกเดี๋ยวนี้มันยากกันในการฝึกนี่ ฝึกนี่ยากขนาด ฝึกเป็นแล้วง่ายขนาด เห็นมาแล้วจังบอกฝึก ได้รับผลแล้วจั่งบอก จั่งเฮ็ด จั่งพาเฮ็ดอยู่แบบนี้ เพราะผลที่เกิดแก่เจ้าของน่ะมันเบิดทุกข์ บ่เหลือแห่งทุกข์แม้แต่ฝุ่นละอองมันก็บ่มีเลยทุกข์นั่น เฮ็ดได้แล้วนั่น จั่งอยากพาไปสิ่งที่ประเสริฐ ฝึก อย่าไปตามใจอยาก ฝึกให้ได้ รู้ลมแค่สิบนาที บ่ตาย สิ่งที่พาเบิดทุกข์ ฝึกเอา เบิดคักคัก เบิดบ่เหลือแห่งความเป็นทุกข์เลย
เขายังบ่รู้ทุกข์
สิ้นคัก นี่ยังบ่รู้ทุกข์ ต่อหน้ามันสิเป็นทุกข์ ฝึกไว้บ่ให้มีทุกข์มื้อหน้า
อัน
มนุษย์เกิดมาทุกข์แท้แน่นอน
อันบ่ได้กินนั่นล่ะจั่งสิรู้
อ่า
มันสิรู้ว่าเจ้าของบ่มีกินนั่นล่ะ
อันเดียวนี้นี่มีคนรับผิดชอบพวกเธอ
ทุกข์คัก
พวกเธอบ่รู้เรื่องดอก ถ้าพวกเธอได้รับผิดชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พวกเธอย่อมเป็นทุกข์ จิตกังวลอยู่ตลอด
แค่รับผิดชอบตัวเองก็เห็นแล้ว
รับผิดชอบตัวเอง
บ่ได้ดั่งใจเจ้าของ บ่ได้ตามปรารถนา
ยังบ่ได้
เห็นแล้วทุกข์อะ
ผู้อื่นรับผิดชอบให้ ผู้รับผิดชอบอะมันหนักหนานะ รับผู้อื่นนี่หนักนะ แบกผู้อื่นนี่หนักนะ ต้องเป็นคนรู้จักรับผิดชอบสุดๆ
มันธรรมดาละเสียทรัพย์สินบ่แม่นน้อยละรับผิดชอบพวกเธออยู่เดี๋ยวนี้
อืมรับผิดชอบเบิดทรัพย์เบิดสิน เบิดซุแนว ศีลเบิด
ข้าวน้ำอิหยังก็เงินทอง เสื้อผ้าก็ใส่เที่ยเดียว ถิ้ม ใส่เที่ยเดียวถิ้ม
เว้าอยากเว้าม่วนม่วนมันก็เว้าบ่ได้ เพราะว่าพวกเธอมึน
อืม แม่น
ก็เลยได้เว้าให้ร้ายเสียศีล
อืม
สิ่งที่ตนบ่ชอบก็ได้ทำ เพราะว่ารับผิดชอบพวกเธอ นี่ล่ะ ความหนักของผู้เป็นผู้บอกผู้สอน
ผู้ดูแลเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาจนเฒ่าปานนี้ ฉายแสงดูแลพวกเธอ สิหนักขนาดใด หาให้อยู่ให้กิน ทุกข์ขนาดใด ทุกข์ปานใดก็ต้องได้แล่นหา พวกเธอยังบ่รู้เลยความทุกข์เป็นจั่งใด เขามีกินในใส่ปาก ได้ท้องอิ่ม ได้เล่น ได้สนุก
แดดร้อนฝนตก บ่ได้รู้เรื่อง เฮ็ด เพื่อปกป้องดูแลรักษา เฮ็ดให้ได้
เอา <coughs> รับอนุโมทนา ถึงแล้วสิบนาที อายุโทพระโททิโล วันนโทปฏิภาณโท ผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลังให้วันนะให้ปฏิภาณ สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิกาจติผู้มีปัญญาให้ความสุขย่อมได้ประสบสุข อายุงทัตตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโท บุคคลให้อายุให้วันนะ สุขภละและปฏิภาณ ที่คายุยาสวาโหติยาถายาทุปปาสติติ ไปเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆดังนี้ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวิตมัชลา ย่อม ย่อมถวายทานตามกาลและสมัยในพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประพฤติตรงคงที่ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เมื่อมีจิตเลื่อมใสศรัทธาแล้วทักษิณาทานย่อมมีผลอันไพบูลย์ เยตัถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรนติวา ชนทั้งหลายร่วมอนุโมทนาหรือช่วยกระทำขนขวายในทานนี้ นะเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภาชิโน ทักขินานั้นไม่ได้บกพร่องไปด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลย แม้ชนผู้ร่วมอนุโมทนาก็มีส่วนแห่งบุญด้วย ตัสสมาทเทอปริวานาจิตโตยัตถทินังมหพลัง เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลไม่มีจิตท้อถอยในทาน ทานนั้นย่อมมีผลมาก ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายในการข้างหน้าได้แล นี่ทำสมาธิก่อนฉัน อ้าว ทีนี้ก็จบแล้วเริ่มฉันแล้ว